ประกาศเตือนฉบับที่ 9 ของกรมอุตุนิยมวิทยา ช่วงวันที่ 5-7 พฤษภาคม จะมีลมทะเล 2 ทิศทางพัดเข้าหากัน คือลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ พัดนำความชื้นขึ้นมาปะทะกับอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงเกิดพายุฤดูร้อน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตก รวมถึงอาจเกิดฟ้าผ่า ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงสำหรับพื้นที่เสี่ยงเกิดพายุฤดูร้อนในวันนี้ ได้แก่ 43 จังหวัดของภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ส่วนในวันที่ 6-7 พฤษภาคม พายุฤดูร้อนจะขยายวงกว้าง ครอบคลุมถึง 59 จังหวัด ของภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ จากนั้นช่วงวันที่ 8-10 พฤษภาคม ลมทะเลยังคงพัดพาความชื้นขึ้นมาปกคลุมไทยตอนบนทำให้จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ปัญหาฝุ่นลดลง และความร้อนคลายลง ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ อากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่ มีฝนฟ้าคะนอง10%มีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 40 องศาเซลเซียสค่ะ